สวัสดีครับ Dual Wield หรือว่าอาวุธ 2 มือใน The First Berserker KHAZAN ครับ ตอนนี้ผมเล่นมารอบที่ 3 แล้วต้องบอกว่าอาวุธนี้มันสุดมากครับ คือเป็นอาวุธที่แบบ Berserker จริงๆอ่ะนักรบคลั่งของแท้นะ เน้นบวกสุดๆ แล้วก็ช่วงท้ายเกมหรือว่า End Game มันมีสกิล support ต่างๆ ค่อนข้างโหดนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังว่ามันมีสไตล์การเล่นยังไง แล้วก็มีเทคนิคการเล่นทั้งหมดที่ต้องรู้สกิลต่างๆเนี่ยมันทำงานยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอย่างละเอียดเลยครับ มาดูค่าพลังก่อนครับ อาวุธ 2 มือเนี่ยมัน scale damage หรือว่าความแรงขึ้นอยู่กับค่า Will Power เป็นหลักนะฮะ แล้วก็รองลงมาจะเป็นค่า Strength นั่นเองครับ การอัพ Will Power นอกจากได้ Attack Damage เราจะได้การ Stamina Damage Decrease ก็คือเวลาเรากดป้องกันศัตรูตีมา เราจะเสีย Stamina น้อยลงนั่นเองครับ แล้วก็ได้ Stamina Recovery คือการฟื้นฟู Stamina ให้มันเร็วขึ้นด้วย แต่ว่ามันจะได้น้อยกว่าการอัปเกรดค่า Endurance นะฮะ ทีนี้เราจะอัพค่าพลังเท่าไหร่ดีนะครับ ก็แนะนำว่าเบื้องต้นเนี่ยให้เราเอา Will Power สัก 30 ก่อน ทำไมต้อง 30 ด้วย เพราะว่าเกมนี้มี Soft Cap หรือว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยของค่าพลังอยู่ที่จุด 30 แล้วก็ 60 นั่นเองครับ ก็คือสังเกตนะครับ ตอนนี้ผมอัพ Will Power ไป 27 ใช่ไหมครับ ค่าการ Stamina Damage Decrease เนี่ยของผมมันเพิ่มขึ้นไปเป็น 11.9% นะ จากนี้ไปเนี่ยมันจะขึ้นจุด7ไปเรื่อยๆ จุด7จุด7จุด7นะครับผมหลัง 30 ไปมันจะขึ้นเป็นจุด4จุด4จุด4มันน้อยลงนะครับผม ทีนี้ลองดูนะ จาก 60 ขึ้นไปล่ะ 60 ไป 61 เนี่ย มันจะขึ้นจุด1จุด1จุด1แล้วมันไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นหลักการเบื้องต้นคือว่า 30 กับ 60 คือจุดคุ้มทุนนะฮะ ถัดมาคืออัพค่า Strength นะฮะ เพื่อแบกเกราะให้ได้ Agility ประมาณ A หรือว่า B เป็นอย่างน้อยนะครับผม เนื่องจากว่า Agility ยิ่งสูงเนี่ย มันจะทำให้เราหลบหลีกต่างๆ เสีย cost น้อยลงนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู Stamina ได้ดียิ่งขึ้นไอ้ดาบ 2 มือเนี่ยค่อนข้างใช้ Stamina ในการ dodge ค่อนข้างเยอะ แนะนำว่า Agility เนี่ยควรจะ A เลยครับ จะได้เล่นได้มันขึ้น อาวุธดาบคู่อ่ะมันมีสกิลที่มันส่งผลต่อ Agility ก็คือ Discipline Action นะครับ สกิลเนี้ยมันจะส่งผลว่าถ้าเกิด Agility เราสูงอ่ะ จังหวะเวลาเราหลบหลีกอ่ะมันจะมี frame ที่เป็นอมตะเยอะขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้น Agility A อ่ะเลยแนะนำสำหรับอาวุธคู่มากครับ ส่วน damage ที่ได้จากการอัพค่า Strength เนี่ยมันค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับค่า Will Power นะครับ เพราะฉะนั้นก็คืออัพให้พอใส่เกราะได้ไปก่อนในช่วงแรก เสร็จแล้วก็ไปอัพค่า Vitality กับ Endurance เนี่ยควบคู่ระหว่างเล่นไปด้วยนะครับ Vitality จะทำให้เรามีเลือดเยอะขึ้น ต้านทานธาตุดีขึ้น Endurance ก็คือว่ามี Max Stamina เพิ่มขึ้น Stamina Recovery ที่ดีขึ้น ก็คือคงไว้ประมาณสัก 30 ก่อนเป็นพื้นฐาน แล้วไม่พอนะครับ ให้เราไปอัพค่า Proficiency ด้วยครับผม คือเป็นการเพิ่ม Stamina Damage ของเราให้เยอะขึ้นนะครับ ตีให้ศัตรูเนี่ยมันเหนื่อยง่ายขึ้น แล้วก็ได้ Dodge Stamina Cost Decrease ด้วยก็คือว่าทำให้เรากด Dodge เนี่ยเสีย Stamina น้อยลงครับ ก็คือว่าอาจจะอัพไว้สัก 30 เป็นพื้นฐานไปก่อนเหมือนกัน และนี่คือสถานะพื้นฐานในช่วงต้นเกมนะครับ เสร็จแล้วช่วงกลางถึงท้ายเกมเนี่ยเราก็จะมาดันค่า Will Power ขึ้นมาสัก 60 ให้ได้แบบ soft cap ของมันใช่ไหมครับ แล้วก็ Endurance สัก 60 เหมือนกันจะได้เล่นได้คล่องตัวมากขึ้น Strength ก็อาจจะขึ้นมาหน่อยเพราะว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยเกราะหนักๆมันค่อนข้างดีใช่ไหมก็อาจจะดันขึ้นมาสัก 30 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้เกราะมันมี agility A หรือ B นะครับประมาณนี้ พอถึงช่วง NG บวกหรือว่า End game โคตรๆนะครับเราก็จะมาอัพค่า Will Power ต่อให้เป็น 99 เพราะอะไรครับ เพราะว่า Attack Damage เนี่ยหรือว่าค่าพลังที่มันสเกลตามอาวุธของเรา เช่น Strength หรือว่า Will Power เนี่ย Attack Damage มันจะไม่มี cap นะครับผมเราสามารถจะอัพเกิน 60 เพื่อเอา Attack Damage เพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วเราก็จะไปอัพค่า Endurance ต่อเพื่อได้ Stamina เยอะที่สุด เราจะได้คอมโบได้มันๆนะครับ แล้วก็ Proficiency สัก 60 เพื่อที่จะเอา Soft Cap แล้วก็ทำ Stamina Damage ให้มันเยอะๆเข้าไว้นะครับผม จากนั้นถ้าเกิดเหลืออีกนะแนะนำว่าไปอัพค่า Strength ต่อได้เลยครับ เพื่อที่จะเอา Attack Damage ที่มันมากขึ้นแล้วก็ Endurance เนี่ย 99 ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าอาวุธ 2 มือเนี่ยมันใช้ค่าพลังที่เยอะมากๆเลยนะครับ Attack Damage เนี่ยมันดันไปสเกลตามค่า Will Power ที่เป็นค่าพลังเน้นการป้องกัน Proficiency ที่เป็นค่าพลังเน้นการโจมตีเนี่ยดันไม่มี Attack Damage Scale ให้นะครับผม แต่มันดันไป scale damage ตามค่า Strength แทน ซึ่ง Strength เนี่ยก็เอาไว้แค่แบกเกราะอยู่ดี Endurance ก็ต้องอัพเนื่องจากว่าเป็นค่าพลังพื้นฐานของ Stamina จะได้คอมโบได้แบบสนุกขึ้น ก็เลยจะเห็นว่าอาวุธ 2 มือกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางเนี่ยมันจะเป็นช่วงแบบกลางๆท้ายๆเกมหรือว่า NG บวกไปแล้วครับ มาพูดถึงเรื่องของสกิลที่ควรอัพและก็ที่สำคัญนะครับ แต่ผมจะบอกก่อนว่าเกมนี้สกิลทุกอันอ่ะมันมีประโยชน์หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเจอสถานการณ์อะไรเจอศัตรูแบบไหนนะครับ แล้วก็อยู่ที่การเล่นของเราด้วย ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องอัพหมดอยู่ดี แต่เราจะมาไล่กันนะครับ ขอพูดถึง Deftness แล้วก็ Nimble Blitz ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคอมโบหลักของดาบคู่เลยครับผม Nimble Blitz เนี่ยมันทำให้เรากด Dash ฟันหน้าเข้าหาศัตรูได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็กด Dash ถอยหลังฟันได้ คอมโบของเราก็จะลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ส่วน Deftness เนี่ยเป็นสกิลเทพของดาบคู่ก็ว่าได้นะครับ เป็นสกิลจำเป็นมากๆ ก็คือว่าให้เรากดปุ่มฟัน แล้วก็กดปุ่ม Dash ไปข้างหน้านะครับ ตัวละครเราก็จะฟัน Dash ฟัน Dash แบบนี้เลยนะครับผม ข้อดีของมันคือว่ามันทำ Stamina Damage กับศัตรูเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับผม และก็มันเป็นการหลบหลีก Perfect Dodge ในระหว่างที่ฟันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครแบบเทพๆ ฟันหลบฟันหลบได้เนี่ยก็จะแบบเท่มากๆเลยครับ มาดูเทคนิคนะครับในการใช้ Deftness ก็คือว่ากดฟันเบา Dash หน้าฟันนะครับ Dash หน้าฟันเบา Dash หน้าฟันเบาวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ปุ่มฟันหนักก็ได้นะครับ ซึ่งฟันหนักเนี่ยมันจะเร็วกว่าด้วยนะครับผม อย่างเช่นอะไร เช่น ฟันเบา Dash หน้าฟันหนักนะครับ Dash หน้าฟันหนัก Dash หน้าฟันหนักเห็นไหมครับ Deftness เนี่ยมันจะออกเร็วกว่าถ้าเรากดฟันหนักนะครับ แถมฟันหนักเนี่ยมันสามารถชาร์จได้ด้วยนะครับผมทำให้เราทำ Stamina Damage ได้ดีกว่าปกตินะครับ เช่นอะไร ฟันเบา Deftness นะครับ ชาร์จฟันหนัก Deftness นะครับ ชาร์จฟันหนัก Deftness นะครับ ชาร์จฟันหนัก อย่างนี้ครับผม จะ dash ถอยหลังก็ได้นะครับ เช่น dash ถอยหลังฟันเบา dash หน้า อย่างเงี้ยครับ dash ถอยหลังฟันเบา dash หน้า แล้วก็ Deftness เนี่ยมันใช้ตามหลังสกิลโจมตีได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ruthless นะครับ ใช้เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Deftness เลยครับ Dash หน้าฟันเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการ chain ไปยัง Deftness ได้หมดเลย เราก็จะ loop combo อะไรได้ง่ายขึ้นนะฮะ แต่การ chain สกิลเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้หลังจากการฟันเบาหรือฟันหนักนะครับ อย่าใช้ต่อจาก Deftness เพราะว่ามันจะมี delay ติดนิดนึง ถ้าเกิดใครแต้มเหลือนะครับ แนะนำว่าให้อัพ Reversal เนี่ยมาถึง Reversal Flow เลย มันจะทำให้ combo ของเรามันพิ้วขึ้นนะครับ เช่นอะไร เช่นกดฟันเบาแล้วก็ dash ถอยหลังค้างไว้มันจะปล่อยขึ้นพลังปุ๊บ แล้วก็ Deftness ต่อนะครับ ฟันเบา dash ถอยหลังค้างไว้ Deftness ฟันเบาถอยหลังค้างไว้ Deftness อย่างเงี้ยครับ combo ของเราก็จะแบบมีการหลบหลีกไปข้างหลังได้นะฮะ หมวด Sweep Attack Bracing Assault เนี่ยมันคือการเพิ่มการโจมตีฮิตที่ 5 ของการโจมตีเบามาให้เรานะครับทำให้การโจมตีเบาของเราเนี่ยมันมี combo ที่ยืดขึ้นไปยาวขึ้นไปครับ Howling Blade กับ Whirlwind เนี่ยมันดีทั้งคู่นะครับอยู่ที่ว่าเราเจอศัตรูอะไร ถ้าเจอศัตรูตัวใหญ่เนี่ยหรือว่าเราใช้ build Whirlwind อยู่ให้เราใช้ Whirlwind แทนนะครับแต่ถ้าเกิดเจอศัตรูเป็นคนมนุษย์ธรรมดาเนี่ยตัวเล็กนะครับให้ใช้ Howling Blade เนี่ยมันจะ stun lock หรือว่า stagger ศัตรูได้ดีกว่าครับ สกิล Whirlwind ให้เรากดปุ่มตีหนักหลังจากกดปุ่มตีเบานะครับผม2ครั้งก็คือว่าถ้าเกิดเราอัปเกรดไปขั้นสุดเนี่ยเราจะกดปุ่มตีหนักได้2ครั้งมันจะเป็นการปั่นลงมานะครับแล้วก็ต่อด้วยท่าปิดโจมตีหนักได้นะครับผมก็คือ Whirlwind มันต่อกับการโจมตีเบาทุกอย่างได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีเบาธรรมดากดตีหนักครับ การ dash ไปข้างหน้าตีเบาตีหนัก dash ถอยหลังตีเบาตีหนัก หรือว่าระหว่างการใช้ Deftness นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันเช่นตีเบา dash ไปข้างหน้า Deftness ตีเบาตีหนัก ผมแนะนำว่าให้ฝึกใช้กับ Deftness เนี่ยให้คล่องๆนะครับเช่นตีเบา Deftness ตีเบาตีหนัก Deftness ตีเบาตีหนัก Deftness ตีเบาตีหนัก จะว่าเป็น basic combo ก็ว่าได้ครับ Howling Blade กับศัตรูตัวเล็กเนี่ยเราจะกดยังไงนะครับผมก็คือว่าเราสามารถกดปุ่มฟันหนักเนี่ยหลังจากการโจมตีเบาได้ทุกจังหวะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกดฟันเบาฟันหนักฟันเบาฟันหนักฟันเบา แล้วก็ฟันหนักนะครับอันนี้จะเป็น combo ที่ยาวที่สุด ถ้าต้องการ combo แบบสั้นๆล่ะก็กดปุ่มฟันเบากับฟันหนักนะครับ แค่นี้ครับนี่คือ combo ที่มันสั้นที่สุดซึ่งมันก็จะเหมาะกับการตี stagger ศัตรูหรือว่า stun lock ศัตรูที่เป็นคนได้ดีครับ Phantom Sword Dance ครับนี่เป็น buff หลักของอาวุธคู่เลยนะครับผมมันทำให้มี Phantom เนี่ยออกมาช่วยเราขณะที่เราทำ combo Howling Blade หรือว่า Whirlwind นะครับผมก็คือระหว่างที่เรา combo อ่ะมันจะมี Phantom ออกมาช่วยเราตีอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง Whirlwind น่ะมันได้ประโยชน์จากสกิลนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า Phantom มันจะออกมาเยอะมากๆกับ Whirlwind แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันก็จะมา build support Howling Blade ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวให้จำสกิลนี้ไว้นะครับ ใน build เนี่ยจะมีการเสริมสกิลนี้ไปค่อนข้างเยอะทีเดียว สกิลสำคัญ Blowback Vengeance นะครับก็คือว่าพอเรา blink guard ได้เนี่ยให้เรากดปุ่มโจมตีเบาก็จะเป็นการสวนกลับขึ้นมานะครับทำให้ศัตรูเสีย stamina ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ข้อดีคือนอกจากตีกลับแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะ chain ไปยังท่าอย่าง Howling Blade หรือว่า Whirlwind ได้ด้วยนะครับ มาดู Potent Blow นะฮะ Massive Blow เนี่ยมันคือเป็นการเพิ่มการโจมตีหนักอีกฮิตหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่าโจมตีไอ้ Massive Blow เนี่ยมันใช้ต่อจากไอ้ท่า Dragon Slayer และก็ท่า Gale ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ 2 ท่า Dragon Slayer กับ Gale เนี่ยแนะนำยังไงนะครับ ผมโคตรแนะนำ Gale เลยครับผมเนื่องจากว่ามันดีมากๆ มันดียังไงนะครับ พอเรากดท่า Gale ใส่ศัตรูนะครับ มันจะติด debuff สีแดงๆขึ้นมาคือ debuff Injure นะครับ แล้วเราจะมีเลขข้างล่างวิ่งอยู่ใช่ไหมพอเรากดตีเนี่ยเลขมันจะ stack ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเลขเราเยอะขึ้นเนี่ยศัตรูก็จะโดน damage เยอะขึ้นตามมานะครับ สูงสุดก็คือ 10 stack เสร็จแล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นมาทีนี้เราก็มาเก็บ stack ใหม่นะครับ ซึ่งดาบคู่เราอ่ะมันเก็บ stack ง่ายมาก เรามีท่า Whirlwind นะครับในการที่จะเร่ง stagger หรือว่าเรามีท่า Ruthless นะครับเราก็จะทำ damage โดยรวมของเราอะหลังจากที่ศัตรูติด debuff อันนี้มันจะเยอะขึ้นนะครับผมแถมถ้าเกิดเรากดชาร์จค้างไว้นะครับผมอย่างนี้ฮะ ศัตรูอ่ะมันจะโดน damage stagger แรงมากๆนะครับ damage ก็จะหนักมาก เพราะงั้นเวลาศัตรูมันเสียหลักหรือว่ามันเหนื่อยนะครับพยายามจิ้มท่านี้ให้มันมี debuff ติดไว้เราจะได้ทำ damage ภาพรวมได้ดีขึ้นครับท่าต่อมาคือ Dragon Slayer ครับ ก็คือให้เรากดปุ่มฟันหนักค้างไว้ฮะแล้วก็กดฟันต่อๆไปมันจะเป็น combo ที่แบบว่ายาวๆนะครับ ข้อดีของท่านี้คือมันทำ Stamina Damage ได้ดี แล้วก็ทำลาย Stagger ของศัตรูได้ดีนะครับ เช่นพวกถือโล่อะไรแบบนี้เราใช้ท่านี้ได้ แต่ข้อเสียคือว่ามันแอนิเมชันอ่ะมันค่อนข้างนานนะครับผม คือช่วงต้นเกมอ่ะท่านี้จะโอเคมากๆครับ พวกสกิลวิ่งฟันครับ Wind Chaser กับ Outrage เนี่ยอยากให้โฟกัสที่ Outrage เป็นหลักเลยครับ เนื่องจากว่าเวลาเราวิ่งและกดปุ่มชาร์จฟันเนี่ยมันจะเป็นการ stagger ศัตรูหรือว่าทำให้ศัตรูอ่ะมันชะงักได้ดีนะครับผมเนื่องจากว่าไออาวุธดาบคู่เนี่ยมันไม่ค่อยจะมีท่าที่ทำให้ศัตรูมัน stagger หรือว่าชะงักมากนะครับ เพราะฉะนั้นท่านี้มันช่วยได้นะครับ เวลาเราจะเปิดศัตรู Ruthless ครับเป็นท่าโจมตีหากินของอาวุธคู่เลยนะครับ ต้องฝึกใช้ให้แบบเป็นมากๆเลยฮะการอัปเกรดต่อมาเนี่ยก็จะทำให้ฮิตสุดท้ายที่มันเป็นท่าปิดของ Ruthless เนี่ยได้ stamina คืนมาด้วยนะครับผมการอัปเกรดต่อมาเนี่ยก็จะทำให้เราใช้ท่านี้และไม่โดนขัดจังหวะนั่นเองครับช่วงแรกสกิลนี้จะใช้ยากเนื่องจากว่ามันกิน stamina ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าพอ NG บวกรอบใหม่เนี่ยมันจะมีสกิล Battle Thirst ขึ้นมาก็คือว่าระหว่างการใช้สกิลเนี่ยเราจะเป็นการฟื้นฟู stamina ด้วยทำให้สกิลนี้มันใช้งานง่ายขึ้นครับ การใช้งาน Ruthless เนี่ยเราควรใช้ในจังหวะที่ศัตรูอ่ะมันเสียหลักหรือว่าโดน stagger เปิดช่องแล้วนะครับผมอย่างเช่น อาจใช้หลังจากการโจมตีแบบชาร์จก็ได้ครับ เช่นชาร์จโจมตีก่อน ปุ๊บเสร็จแล้วค่อยใช้ Ruthless ตามมาอย่างนี้นะฮะ ปึ้งเราก็จะได้ stamina คืนมาในที่สุดท้ายใช่ไหม หรือว่าควรใช้หลังจากที่ศัตรูใช้ท่าแดงใส่เรานะครับปุ๊บอย่างนี้แล้วค่อยใช้ท่า Ruthless ตามมา โอ้แม่งกิ้งดีว่ะ และอย่าลืมว่าเราสามารถใช้ Deftness ได้ต่อหลังจากการใช้สกิลนะครับอย่างนี้นะ Deftness นะครับสกิล Deftness สกิล Zephyr ครับสกิลเทพที่หลายคนอาจจะไม่ให้ความสนใจมันแต่สำหรับผมมันคือสกิลที่ดีที่สุดของดาบคู่เลยก็ได้ครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าการอ้อมหลังตีศัตรูเนี่ยเราจะทำ damage มันได้แรงขึ้นผมพูดเสมอนะครับผมแล้วก็การอ้อมหลังเนี่ยมันได้ประโยชน์จากการอัพสกิล common ด้วยนะครับผมที่พอเราตีศัตรูอ้อมหลัง Brutal Attack อ่ะ เราก็จะได้ สปิริตหรือว่าได้ Fury คืนมานะครับผมนี่คือข้อดีของการตีข้างหลังศัตรูนะครับนอกจากได้ damage ได้ Fury คืนมาด้วยนะครับทีนี้เราใช้งานสกิลนี้ยังไงดีทุกครั้งที่ศัตรูอ่ะมันพังะหรือว่ามันกำลังจะ exhaust จะเหนื่อยแล้วนะครับผมให้เรากดสกิลนี้ทันทีนะครับตัวละครเราก็จะฟึบฟึบอ้อมไปข้างหลังมันและจากนั้นทำอะไรครับรัวสิครับผม รัวทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น Ruthless หรือว่าจะเป็น Whirlwind ทุกอย่างนะครับจังหวะนี้เนี่ยศัตรูมันไร้ทางสู้นะครับผมเราทำ damage มันได้ดีมากแล้วเราก็ใช้ Brutal Attack อะตีมันได้แรงมากในช่วงนี้นั่นเองครับนี่คือ key หลักอันนึงที่ผมแบบแนะนำมากๆให้ฝึกใช้ท่า Zephyr ให้ดีครับ ให้ดูความเทพอีกรอบครับมาแล้วให้ยา Reflect ครับอ้อมหลังสกิล เห็นไหมครับ damage มันจะเป็นตัวใหญ่เพราะว่ามันแรงกว่าปกตินะครับผมแล้วก็ปิดฉาก Deftness นะครับ finish นี่เป็นไง สกิลต่อมาสำคัญอีกแล้วครับ Flash Cutter คือถ้าเกิดเราใช้ถูกจังหวะเนี่ยเราจะเป็นการ Perfect Parry หรือว่าป้องกันที่ศัตรูตีมาได้ไม่ว่าจะเป็นท่า AOE เวทมนต์ทุกอย่างนะครับสามารถใช้ท่านี้สวนกลับได้หมดเลยครับแล้วก็เป็นท่าที่มี Window หรือจังหวะการ parry ที่มันกว้างมากๆนะครับแล้วพอใช้เสร็จอะศัตรูมันก็ stagger หรือว่าเสียหลักด้วยเอาไว้ใช้ต่อ combo ก็ได้เหมือนกันครับถ้าเกิดอัปเกรดขั้นสุดเราใช้ตอนศัตรูมัน exhaust หรือว่ามีวงสีแดงขึ้นมาก็จะเป็นท่าปิดที่แบบเท่นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมคิดว่าการใช้ท่ามันกินระยะเวลาค่อนข้างนานไปหน่อยถ้าเกิดเราไม่ได้บิวมาเฉพาะทางหรือว่าบิว Flash Cutter Damage อาจจะใช้ท่าฟันธรรมดามันจะค่อนข้างทำ damage ภาพรวมได้ดีกว่าครับ ถัดมาคือ Wind Piercer ครับสกิลเนี้ยก็โอเคเหมือนกันก็ดีเหมือนกันนะครับอัพไว้ก็ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นสกิลที่แบบ gap closer ครับสามารถที่จะเข้าหาศัตรูได้เร็วนะครับผมขว้างขวานไปแล้วก็ตามไปฟันต่ออะไรแบบนี้นะครับส่วนใหญ่อะผมชอบใช้คู่กับ Deftness ครับก็คือว่าขว้างไว้แล้วก็ Deftness รัวๆเป็น combo แบบ combo รัวๆอะไรแบบนี้นะฮะข้อดีคือว่าถ้าเราอ่านสกิลเอฟเฟกนะครับการอัปเกรดเนี่ยจะทำให้พวกสถานะต่างๆ status effect เนี่ยมันติดได้ดีขึ้นนะครับเช่นถ้าเกิดเราเคลือบดาบเคลือบธาตุมันเนี่ยแล้วปาใส่ศัตรูอ่ะมันจะติดสถานะได้แบบเร็วขึ้นนะครับนี่คือข้อดีของมัน ทีนี้จะเหลือ Breeze Dash กับ Gust นะฮะ ซึ่งไอ้ Breeze Dash เนี่ยผมใช้เป็นการ Grab Closer เหมือนกันก็คือว่าเข้าหาศัตรูได้เร็วโดยเสียแค่1 Spirit เท่านั้นนะครับผมซึ่งสกิลเนี้ยมันก็ดีนะครับ เวลาเราใช้สกิลแล้วก็ใช้สกิลนี้ตามต่ออะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขการ perfect parry ด้วยนะครับผมถ้าเกิดเรา perfect parry ได้เนี่ยมันก็จะมี damage เพิ่มเติมออกมา ซึ่งผมมองว่าจังหวะการ perfect parry อ่ะมันค่อนข้างยากเหมือนกันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้สกิลนี้นะครับ ส่วน Gust เนี่ยมันเป็นการ perfect parry เหมือนกันครับผมก็คือว่าศัตรูโจมตีมากดให้ถูกจังหวะ 2 ครั้งนะครับ จะเป็นการตีที่มันแรงๆออกไป แต่ว่ามันต้องกะให้ถูกจังหวะ ซึ่งปกติแล้วเรา perfect parry อ่ะผมชอบใช้ท่า Flash Cutter มากกว่า เพราะว่ามันกดง่ายกว่าครับ Gust เนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้มาก อาจจะไม่มีข้อมูลมากเท่าไหร่นะครับ สกิล common นะครับ Resource เนี่ยแนะนำว่าให้อัพให้หมดเลยนะครับ ก็คือพวกหลบหลีกได้ Spirit โจมตีได้ Spirit Parry ได้ Spirit อะไรต่างๆเนี่ยอัพให้หมดเลยนะครับผมส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นพวก NG บวกก็ควรจะอัพเหมือนกัน ส่วน Reflection เนี่ยอันนี้ผมมองว่าสำคัญกับอาวุธคู่มากครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาวุธคู่อ่ะมันไม่ค่อยมีท่า Stagger เท่าไหร่การฝึก Reflection จะทำให้เราเล่นเทพขึ้นมากๆครับผม ถ้าจะอัพเนี่ยแนะนำว่าข้างล่างครับผมคือว่า timing window คือเราจะกด reflection ได้จังหวะได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ reflection sweep ครับจังหวะการ reflection เนี่ยมันจะเร็วขึ้นเราก็จะกดง่ายขึ้นตามมาเหมือนกัน ส่วน Brutal Attack นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เวลาเราเล่นผ่านด่านนะฆ่าศัตรูได้ก็จะได้ Spirit หรือว่าได้ฟื้นฟู Fury ขึ้นมานะครับ อันข้างบนเนี่ยคือ Brutal Attack Leap ครับ ได้เลือดฟื้นฟูขึ้นมาตอน Brutal Attack อันที่ 2 ก็คือว่าพอเรา Fury ไม่ใช่ดิ พอเรา Brutal จากด้านหลังเนี่ยเราจะได้ Spirit คืนมานะครับ อย่างที่บอกว่าผมชอบเน้นการโจมตีจากข้างหลังอยู่แล้ว เพราะว่ามันดีกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะอัพท่านี้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วหอกล่ะ ถ้าเกิดจะอัพหอกเนี่ยแนะนำเป็น Rest in Peace ครับ ไอ้พวกที่เป็น Undead อะมันจะได้ไม่ต้องลุกขึ้นมากวนใจเรานะครับผม ส่วน Counter Attack ล่ะ Counter Attack เนี่ยก็เน้นอัพข้างล่างนะครับผมอันทางขวาเนี่ยจะทำให้เราได้ Spirit คืนมาหลังจากที่เรา Counter ท่าแดงได้ ส่วนอันซ้ายเนี่ยก็คือว่าไอ้ timing window ของการกดท่าสีแดงอ่ะมันก็จะกดง่ายขึ้นนะครับสองอันนี้ควรอัพเลย ส่วนแท็บ Phantom ล่ะ ถ้าเกิดมีแต้มเหลือเนี่ยแนะนำว่าให้อัพไอ้ Death Deny ไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเราโดนตีจนตายเนี่ยมันจะได้แบบแปลงร่างเป็น Phantom แล้วก็รอดตายได้ครับ Phantom ที่ผมแนะนำนะครับจะเป็นพี่เคสตาตัวแรกเลยครับ เนื่องจากว่าอาวุธคู่อ่ะมันใช้ stamina เยอะมาก ไม่ว่าเราจะใช้ Deftness นะครับผมหรือว่าเราใช้ท่าอย่าง Ruthless เนี่ยมันกิน stamina ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ข้อดีคือว่าเวล 20 เนี่ยเราจะได้ Stamina Recovery 30%เยอะมาก ๆ เลยนะครับ ส่วนการ Awake เนี่ยขั้นที่ 1 เราจะได้ Stamina Recovery Rate 30%เมื่อเรา Stamina หมดนะครับผมเป็นเวลา 15 วินาที แล้วข้อ2เนี่ยดีมาก ๆ นะครับ Awake ขั้น 2 คือเราจะได้ Stamina เด้งขึ้นมา 15%เมื่อศัตรูอ่ะมันเกิดอาการเหนื่อยนะครับ ก็คือว่าพอศัตรูวงสีแดงขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมี Stamina เด้งขึ้นมาทันทีฮะ มันทำให้เรา combo ได้ต่อเนื่องมากขึ้น พอศัตรูเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่งั้นแบบเรา stamina หมด เราจะ combo ต่ออะไรมันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันใช้ได้ดีมาก ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับเลเวล250 แล้ว ทีนี้ตัวต่อมาคืออะไรครับ ผมก็จะแนะนำเป็นพี่ Wulfric นะครับผมเนื่องจากว่าช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะตี damage จากข้างหลังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราอาจจะอ้อมหลังไม่ค่อยเก่งหรือว่า skill ยังไม่พร้อมนะครับผมก็พี่ Wulfric เนี่ยมันใช้เพิ่ม damage ได้จากการโจมตีข้างหน้าแรงขึ้น 15% นะครับผมแล้วก็ได้สปิริตคืนมา 0.5 เมื่อเราทำการ Perfect Counter หรือว่า Counter ท่าแดงได้นะครับอันที่ 2 ก็คือว่า Awaken 2นะครับได้สปิริต 0.5 นะครับผมหลังจากที่เรา Brutal Attack ต่อศัตรูที่มันเหนื่อยแล้วคือหลังจากที่ศัตรูมันแดงแล้วเนี่ยเราก็กดปิดฉากเราก็ได้ Fury คืนมาด้วยครับไอ้ตัวเนี้ยก็โอเคเหมือนกันแต่ว่าอีกตัวนึงที่ดีเหมือนกันก็คือพี่คอนราดครับพี่คอนราดเนี่ยทำให้ stamina ในการ dodge ลดลง 20% นะครับผมนั่นหมายความว่าเวลาเรา dash ไปมาอะไรอย่างเงี้ยก็เสีย stamina น้อยลงก็ดีเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดเรา perfect dodge ได้นะครับผมเราจะได้ damage เยอะขึ้น 10% เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึง Awaken 2เนี่ยถ้าเกิดเราหลบหลีกได้ 5 ครั้งนะครับผมก็จะได้ 5% แต่ละครั้งเป็น 25% นะครับตัวนี้ก็โอเคเหมือนกันแต่ส่วนตัวผมชอบอะไรผมชอบตัวเคสตามากกว่าครับเพราะว่าอาวุธดาบคู่อ่ะมัน combo ออกท่าแบบเยอะมหาศาลมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา combo แล้วมันติดขัดอ่ะมันค่อนข้างไม่สนุกครับผมก็เลยเน้นเป็น combo มากกว่ากับพี่เคสตาครับ ชุดเซตแนะนำครับช่วงต้นเกมเนี่ยแนะนำเป็นเซต Butcher นะครับผมเนื่องจากว่าเอฟเฟกใส่ 2 ชิ้นได้ damage multiplier ของตีเบา 10% ใส่ 3 ชิ้นได้ buff เป็น chain นะครับเพิ่ม Stamina Damage 5% per การโจมตีต่อการโจมตี 1 ครั้งเลยนะครับสูงสุดก็คือ 5 ครั้งและพอครบ 5 ครั้งเนี่ยมันก็จะวนเป็น 1 2 3 4 5 วน0ใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น buff ที่ช่วยในการทำ Stamina Damage ได้ดีมากๆนะครับผมใส่ 4 ชิ้นก็คือว่าตีเบาแรงขึ้น 15% 5 ชิ้น Flash Cutter แรงขึ้น 15% นะครับแล้วก็ 6 ชิ้น Howling Blade แรงขึ้น 20% เลยครับเป็นเซตเริ่มต้นที่โอเคแล้วก็มันหาไม่ยากครับ drop ได้ทั่วไปด้วย ช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมแนะนำเป็น Beast Slayer นะครับเพราะว่าเป็นเซตที่ทำ damage ไอ้ท่า Whirlwind เนี่ยได้แรงขึ้นนะครับเป็นท่าหากินของอาวุธคู่เหมือนกันเนอะก็ใส่ 2 เซตเนี่ยมันจะได้การโจมตีจากด้านหน้าเนี่ยแรงขึ้น 10% นะครับถ้าเกิดเราใส่คู่กับไอ้ Phantom Wulfric เนี่ยที่มันตีด้านหน้าแรงขึ้น 15% เป็น 25% เลยนะครับก็ตีด้านหน้าแรงขึ้นนะแล้วก็ Blowback Vengeance นะครับก็คือว่าพอเราโจมตีสวนกลับไอ้ท่า Block Parry แล้วสวนกลับอะ Stamina Damage แรงขึ้น 30% เลยนะครับผม ส่วนข้อ 4 ก็คือว่า Whirlwind Damage คือถ้าไอ้ท่าพายุหมุนนะมันแรงขึ้น 15% นะครับผมแล้วก็ข้อ 5 เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกก็คือว่าไอ้ท่า Whirlwind น่ะมันจะแรงขึ้น 1% ต่อฮิตนะฮะซึ่งสูงสุด 20 stack ก็คือว่าแรงขึ้น 20% ในระยะเวลา 15 วินั่นเองนะครับผม ส่วนข้อ 6 เนี่ยเราจะได้ท่า Whirlwind Tempest มานะครับผมซึ่งไอ้ Whirlwind Tempest เนี่ยคือเวลาเรากด Whirlwind ให้เรากดปุ่มฟันหนักค้างไว้นะครับมันจะเป็นการใช้ท่าแบบฟันเงาเงาแล้วก็ฟันลงมาเป็นท่านี้นะครับซึ่งมันใช้ได้เฉพาะศัตรูที่มันตัวใหญ่เท่านั้นนะครับผมซึ่งตัวเล็กใช้ไม่ได้นะฮะนี่คือข้อเสียของมัน ใบ craft อยู่ไหนอยู่ที่เอลลาวากาวิลเลจนะครับแล้วก็ไปที่ Bonus Mission Why Have You Forsaken Us นะครับผมว่าไปที่อันสุดท้ายครับ Sector Number 4 ครับ Laboratory Wing นะพอ warp มาแล้วเนี่ยให้เราเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับเราจะมาเจอกับไอ้เส้นทางที่เป็นทางให้เราตกลงไปแบบนี้นะฮะใบ craft จะอยู่ทางด้านขวามือตรงแผ่นไม้เล็กๆนี่นะครับผมให้เราหล่นลงไปเก็บ เซตที่ 3 ผมแนะนำเซตนี้มากๆนะครับผมทั้งรอบแรกแล้วก็ NG บวกเป็นต้นไปนะครับ ก็คือ Bloodthirsty Fiend ถามว่าทำไมนะครับผมมาดูกันนะ มาดูกัน Bloodthirsty Fiend เนี่ยมันเพิ่ม Swift Attack Damage Increase 10%ตีเบาแรงขึ้น 10%ใช่ไหมครับ แล้วก็ Swift Attack เนี่ยก็คือว่าตีเบาเนี่ยฟื้นฟู Spirit 0.04 นะครับผมแล้วก็พอศัตรูเหนื่อยนะครับผมเราโจมตีเลือดเราจะเด้งขึ้นมา 2%ด้วยนะครับผมข้อ 5 คือว่าการโจมตีเบาเนี่ยทำ Stamina Damage ได้ 20%นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นเซตนี้นะครับ เพราะว่าทั้งท่าตีหมุน Whirlwind หรือว่า Howling Blade ของเรานะครับ นับว่าเป็น Swift Attack หรือว่าตีเบาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะได้ damage จากเซตนี้มาก ๆ เลยนะครับผมแถมยังไม่พอ เรายังได้ท่าใหม่คือ Gale Doom ด้วย Gale Doom เนี่ยคือใช้ speed ของเรานะครับทำให้เราเข้าสู่โหมดที่เราจะตีแรงขึ้นไปอีก และอยู่ในโหมด Doom State เนี่ยเรายังได้การโจมตีแบบเบาแรงขึ้นนะครับผมแถมถ้าเกิดเราโจมตีอยู่ศัตรูมันตีมานะครับผมเราก็จะฟื้นฟูเลือดด้วย เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลนะครับผมที่จะเลือกเซตอื่นเลยนอกจากเซตนี้ แต่ว่าเซตนี้มันหายากหน่อยเพราะว่ามันต้องฟาร์มบอสนั่นเองครับ และยิ่งกว่านั้นนะครับ ถ้าเราปลดล็อกของระดับ Epic กับ Legendary ได้เนี่ย ดาบของเซตนี้มันมีสกิลเพิ่มขึ้นมาคือ Phantom Bloody Sword Dance นะครับ ก็คือต่อจากไอ้สกิล Phantom Sword Dance ปกตินั่นแหละ สกิลเนี้ยมันทำให้ Phantom อ่ะมันออกมาช่วยเราทุกจังหวะการโจมตีนะครับ นอกเหนือจาก Whirlwind กับ Howling Blade อีก เพราะฉะนั้น damage ของไอ้เซตเนี้ยมันเลยมหาศาลมากๆ ผมถึงบอกว่าเซตเนี้ยเป็นเซตที่ควรค่ามากกับการเล่น NG บวกเป็นต้นไปด้วยครับ ทีนี้ใบ craft ปัญหาจากไหน ได้จาก mission Last Sentinel นะครับ ให้เราวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมาเจอกับไอ้บ่อน้ำพุที่มีเป็นเลือดๆอยู่ที่พื้นนะครับผมไอ้ใบ craft เนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้ครับ ส่วนของที่ใช้ craft เนี่ยมัน drop จากบอสนะครับ ก็สามารถซื้อได้จากพี่ไหเหมือนกัน หรือว่าจะไปฟาร์มกับบอสก็ได้ ก็คือบอสอยู่ที่ mission Corruptor Fortress นะครับ ถ้าเกิดเราสู้กับบอสตัวนี้มีโอกาส drop เซตกับไอเทม craft มาด้วยครับ เซตที่ 3 ว่าดีแล้วนะครับ เซตต่อมาอันนี้ spoil นิดนึงนะครับผมใครไม่อยากดูก็ข้ามไปนะครับ มันคือเซตจากบอสใหญ่นั่นเองนะครับผมใช้ดีมากหลังจาก NG บวกไปเนี่ยคือโหดสุดๆเลยนะครับผมก็คือ Ozma เซตนะครับ ข้อดีคือว่ามันได้สกิล Blade Storm มาเป็นท่าโจมตีที่รุนแรงแบบแรงมากๆ ไม่รู้จะแรงไปไหนนะครับผมแล้วก็ชุดเนี่ยมันมี Phantom Shadow Sword Dance ด้วยก็คือว่าเหมือนไอ้ท่าของเซตที่แล้วเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเซตนี้ถ้าพูดตรงๆคือว่ามันดีกว่าเซตที่แล้วอีกนะครับผม มัน damage มันเวอร์กว่า แต่ว่าข้อเสียคือว่าเราต้องไปฟาร์มบอสใหญ่นะครับผมแล้วก็มันใช้ได้หลัง NG บวกไปต้นไปเลยนะครับ ก็แนะนำว่า 2 เซตที่ผมบอกมาเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะฮะใบ craft เนี่ยมันก็ drop จากบอสใหญ่เลยนะครับ พอฆ่าเสร็จก็จะได้ใบ craft มา craft เลย ส่วนเครื่องประดับผมมาสไตล์ตีจากข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเป็น Cutthroat นะครับ ก็คือว่า damage จากข้างหลังเนี่ยแรงขึ้น 20%นะครับ เอาให้แบบไส้แตกไปเลยฮะ ส่วนหมวกเนี่ยก็แนะนำว่าให้เราไปหาหมวกไหมาด้วย เอาที่มันแบบเพิ่ม will power หรือว่าเพิ่ม proficiency ก็ได้ครับ Attribute ของไอเทมครับ ผมยังไม่ได้ random หานะ แต่ถ้าเกิดผมจะ random หาเนี่ย ผมจะเอาแบบนี้ครับ ก็คือ Attack Damage ตีแรงขึ้น Rear Assault ตีหลังแรงขึ้นนะครับ Swift Attack ตีแรงขึ้นทั้ง Damage แล้วก็ Stamina Damage นะครับ แล้วก็ Enemy Exhaust Damage คือพอศัตรูมันเหนื่อยแล้วตีแรงขึ้น ก็คือว่ากะเอาให้ตายครับผม เราเป็น Berserker Khazan นะครับ เพราะฉะนั้น damage เราต้องแบบจัดๆเลยดีกว่า อันนี้คือสไตล์ของผมนะครับ ผมอาจจะแบบซาดิสไปหน่อย ก็แล้วแต่คนแล้วกันครับ ผมจะเล่าสไตล์การเล่นของอาวุธคู่จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาให้ฟังกันนะครับ พวก skill มันกดยังไง มีเทคนิคยังไงบ้าง ผมเล่าให้ฟังแล้วในส่วนของ skill นะครับ ไปย้อนฟังกันได้ ก็คือว่าอันดับแรกเลยคือเราต้องมี buff Phantom Sword Dance เนี่ยไว้ตลอดเวลานะครับผม buff มีระยะเวลา 40 วินาที นี่คือ buff damage หลักของเราต้องคงไว้ตลอดเวลา ถ้าเราเล่นเซต Bloodthirsty Fiend เนี่ยให้เราใช้ buff Gale Doom เพิ่มไปด้วยครับเพื่อความแรงของเรา จากนั้นดูครับว่าศัตรูอ่ะมันเป็นศัตรูอะไร เป็นตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ ถ้าตัวใหญ่เนี่ยเราก็จะเน้นเป็นท่า Whirlwind เป็นหลัก ถ้าเป็นตัวเล็กเราก็จะเป็น Howling Blade นะครับ เนื่องจากว่ามัน stagger ศัตรูตัวเล็กอ่ะได้ดีกว่า combo ทั่วไปเนี่ยเราก็จะเปิด buff Phantom นะฮะ จากนั้นก็จะ combo คู่กับการกด Deftness ไปด้วยนะครับ ผสมผสานกับ Howling Blade หรือว่า Whirlwind นะครับผม ก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้ ศัตรูที่มันมีการป้องกันสูงๆนะครับ ก็ให้เน้นใช้ท่า Whirlwind หรือว่า Howling Blade หรือว่าการใช้การโจมตีแบบชาร์จเนี่ยเป็นหลักเพื่อที่จะกระเทาะเกราะมันให้ได้นะครับผม เช่นการชาร์จใช้ท่า Gale ก็ได้ครับ ศัตรูจะได้เปิดช่องขึ้นมา แล้วก็มันจะได้ติด debuff Injure ไปด้วยครับ พอศัตรูมัน stagger นะครับ มันอึกอัก หรือว่ามันโดนท่าแดง หรือว่ามันกำลัง exhaust อยู่นะครับ แนะนำว่าให้รีบใช้ท่า Zephyr เนี่ยอ้อมหลังศัตรู จากนั้นค่อยประเคน damage ไปเพื่อทำ damage ให้ได้สูงสุดครับ ไม่ว่าจะเป็น Ruthless หรือว่า Whirlwind Howling Blade ทุกอย่างจัดไปเลยครับจังหวะนี้ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตนะครับ อาวุธดาบคู่เนี่ยมันทำ damage แบบ burst เร็วมากครับผม damage มันพุ่งปรี๊ดเลย แต่ข้อเสียคือว่าการเปิดจังหวะเข้าทำอ่ะมันค่อนข้างยากนะครับเมื่อเทียบกับอาวุธอื่น คือศัตรูมัน stagger ยากมากๆเลย ถ้าดาบใหญ่กับหอกเนี่ยมันทำให้ศัตรูมัน stun ง่ายมากเลยครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นอาวุธคู่ให้มันแบบเทพๆเนี่ยคือให้เราฝึกท่า reflection ให้ดีๆนะครับก็คือว่าการปัดป้องเนี่ยแหละ กดปุ่มบล็อกและกดปุ่มตีหนักนะครับผม ซึ่งไอ้ท่านี้ถ้าเกิดเราใช้ได้ดีนะครับ เราจะเปิดจังหวะเข้าทำศัตรูได้ดีและดาบคู่อ่ะมันจะ OP มากๆเลยครับ เนื่องจากว่าเรา burst damage ดีอยู่แล้ว และถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับ พวกบอสต่างๆเนี่ยมันจะมีจังหวะหรือท่าโจมตีบางท่าที่มันมีจังหวะการ reflection ง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดเราเรียนรู้ตรงนี้ได้เนี่ยบอสมันก็จะแบบง่อยเลยครับผมดาบคู่เนี่ยมันก็จะแบบเก่งมากๆ ส่วนการป้องกันของเราอ่ะเรามีท่า Flash Cutter อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเข้ามาจะเป็นเวทจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ Flash Cutter เนี่ยมันรับได้หมดเลย แล้วก็จังหวะการ Perfect Parry เนี่ย มันง่ายมันกว้างมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับอาวุธคู่ของเรา ก็น่าจะประมาณนี้มั้งครับ ผมนึกอะไรไม่ออกแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรมาแชร์ ผมก็จะมาพูดให้ฟังอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะอัปเดตบิวต่อๆไป ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตขึ้นมา ก็รบกวนทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงแล้วกันนะครับผมให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรติก็ได้เลยนะครับ ผมยอมรับคำติชมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยฮะสุดท้ายหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมมีอะไรก็คุยกันได้ครับ วันนี้ผมมาลิสลาไปก่อน สวัสดีครับ